ป่ะโอเคพร้อมนะตามนี้นะเคอิมหน่อย มองมาเอาอ่ะเคอิมรุดไม่มีตี้อ่ะรุดมึงลงมาตี้เผือกมึงลงมาซ้ายล่างวาร์ปเลย โอเคเผือกชวนตี้บาทหน่อย มองช่วยจาก AB ได้ AB นะมองตี้หลัก AB กูหน่อยดิไอช่อนคนแรกนะ
ตัวหลัง
AB ดี
ตัวฮิวอยู่เห็นปะล่ะ
เราได้ AB 5ไม่ใช่เหรอเราไม่
ตีใครตีใคร
AB ดีครับ
ไอเพื่อไอฟิวชวนตี้นี่หน่อยบาทตัวนี้หน่อยมันอยากมีตี้เนี่ยชวนมาหน่อยดิ
ถอยหลังแล้วนะ
มานะ
พุ่งเข้าไปนะ
มองพร้อมต่อยฟังนะเดินตามโฟงมานี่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  หยุดตรงช้ำตรงช้ำมองตรงช้ำมองใจเย็นนะ
มันไปไหนนะ
เสร็จดีคำหน้ามาเดินมาเดินมามองตัวหน้าตัวตัวหน้าตัวตัวหน้าตัวต่อยตัวหน้าตัวส่งแล้วไปตัวหน้าตัวต่อยเร็วเร็วตัวหน้าตัวไหนก็เปลี่ยนหน้าหน่อยเดี๋ยวต่อยถอยมาถอยมาถอยลงมาลงมาโอ้โหไปลงมาดิลงมาส่วนไอ้เผือกเข้าไอ้ฟิวเข้าแล้วเคลียร์ไหนไปวิถอยมาวิถอยมาวิถอยมาเคลียร์ไหนได้สี่ตัวเคลียร์ได้นะถอยมาถอยมาล่างขวาถอยมาล่างขวา ถอยมาล่างขวาเร็วๆล่างขวาเคลียร์ไหนได้เปล่ามึงเคลียร์ไม่ได้เลยอ่ะดูนี่ติดแดงหมดเลย ไม่มีพี่อ่ะเดินมาขวาบนดิเฮ้ยเดินมาขวาบนแล้วถอยมาดิเคลียร์ไหนไม่ได้เลยอ่ะ ขวาบนเร็วๆโห เคลียร์ไหนไม่ตายเลยอ่ะ
ยังมีอยู่
ต่อยไหนไม่ตาย
ต่อยไหนไม่ตายเลยอ่ะ
ซับตาย
โอเค พอโดนไอ้สัตว์
อัพสเต็งกันเท่าไหร่อะคะ
และ
แชมป์ที่ป่วยกูยังไม่ตายสักตัวเลย
เหรอมึงก็มาช่วยลงมาซ้ายล่างดิ
อยู่ข้างหลังมันเนี่ย
ไม่ตายมองตายมาสองตัวเอง
เร็วๆตั้งโฟนหลังมาซ้ายล่างมาตรงกลางมาตรงกลางเลยมาตรงกลาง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 ลุดเต้นโฟนหลักรวมโฟนรวมโฟนฟิวรวมโฟนแล้วรวมโฟนรวมโฟนรวมโฟนกลับมาให้หมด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 นะ
เอ้ยตายนิดเดียว
กลับมาให้หมดกลับมาให้หมดเดี๋ยวจำได้เลยนะฟังนะเอ้ย จับไม่ได้ฟังมองหน้าดิมองหน้าขึ้นบนมา เสกหน้าเสกหน้าโอเคอยู่เฉยเฉยนะเฉยอุ้ย สวยมากปิ๊กถอยมาถอยมาหน่อยถอยมาฟังต้องสวนว่ะฟังนะฟังนะสวนดงได้ปะไม่ต้องสนใจนายมาแล้วฟังอยู่เฉยเฉยนะเฉยนะเดี๋ยวสวนนะไม่ต้องสนใจนายมาแล้วนะเสกดีคำหน้าให้หน่อยเสกมึงดีคำหน้าให้หน่อยดิฟังนะหนึ่งสองคำสวนมาเลยสวนมาเลยได้ปะสวนมาเลยได้ปะ สวนมาเลยได้ปะ ถูกสวนได้ปะ
มันตกเหลือคนเดียว
เออเฮียแม่ง
เอ้ยกูติดแข็งอยู่อ่ะ
โดนหลอกเราถอยไม่ได้เลย วิมมาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอาว่าไง
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้พอตรงนี้เดี๋ยวส่งช้ำส่งก่อนนะเดี๋ยวช้ำส่งก่อนนะฟังเดินสวนมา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 เดินสวนเข้าไปสวนเข้าไปดิสวนเข้าไปเลยสวนเข้าไปเลยสวนเข้ามาเอาดงหลักมันเอาดงหลักมันเอาดงหลักมันดงหลักมันมาเข้าดงหลักมันนะ ดงหลักมันฟังสวนหลักมาขวาบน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 สวนหลักขวาบน เอเอมาขวาบนสวนหลักมาขวาบนเร็วมาขวาบนเสร็จดิมาขวาบนขวาบนดิไหนเข้าผมไปเลยสวนหลักมาขวาบนมานะ สวนหลักมาขวาบนบาทอยู่ไหนรุดวิอยู่ไหนขวาบนเร็วๆขวาบนเร็วๆมาขวาขวากลางกลางกูอยู่ตรงกลางเนี่ยวิไปไหนวิมาตรงกลางดิแม่งถามไว้วิมาตรงกลางมาตรงกลางเร็วมาตรงกลางมันก็มั่วเหมือนกันมาตรงกลางตั้งให้ได้
เอาเฮียเด้ง
ดิดมองพยายามดิดมองให้เยอะที่สุดดิดมองมองต่อยให้ต่อยนะ
ผมเด้ง
มองให้เยอะที่สุด เล่นไหมเล่นไหมเล่นไหมเล่นก่อนเล่นก่อน มันก็เด้งเยอะมันก็เด้งเยอะฟังดิมารีบโฟนหลังรีบตั้งมาเร็วปล่อยไหนไม่ต้องต่อยไหนไม่ต้องต่อยไหนมารีบจับโฟนหลักมาเร็วจับโฟนหลักมันใส่ดิคำหน้าหน่อยดิคำหน้าหน่อยโฟนหลักมาล่างขวาดิไหนมึงอยู่ไหนกันวะหูถอยมาขวาเลย หูมึงแยกกันหมดเลยอ่ะถอยมาขวาดิ
นายอยู่เมือง
ไอตายหมดแล้วมั้ง
มาขวาดิโอ้ เจอนายอีกไอ้เหี้ยแม่งลงล่างดิ เบที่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 
มองยังไม่ตายนะ
เบที่คือมองเรากระโดดกระจายหมดแล้วตอนนี้คือมากระโดดมาล่างซ้ายดิมองเรากระโดดกระจายหมดเลยอะ แล้วมันจะต่อยได้ไงในดงก็ไม่มีโดนไนท์โบผมตายหมด ถอยมาเร็วถอยมา
มองยังไม่ตายดิ
ไม่มีไทยดอนแล้วตอนนี้ เม่งพยายามแถบดิยิงเก็บสายบาทหน่อยดิ ดอนไม่มีแล้วตอนนี้
บาดตายค่ะ
วิ่งเลยเฮียวิ่งมัน วิ่งเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ขวาบน คือตอนแดนก็ไม่อยู่มึงต่อยไหนก็ต่อยต่อยตายปะขวาบนอยู่ขวาบนมาขวาบนนี้มาขวาบนมองมาขวาบนหมดดิ
ช่วยหน่อย
ดิแล้ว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 จับเฟกจับเฟกได้ปะไม่ได้กลับมาไม่ได้กลับมา
มองเหลือเยอะอยู่นะ
ตั้งขวาบนตั้งขวาบนขวาบนขวาบนมองมาเข้าดงเลยดิ ใจนะ มึงถับหน้าหน่อยฮันเตอร์ โอ้โหบิดอีกยัดเคต่อยถอยมาเลย รุดถอยมาเร็วรุดถอยมา ถอยมาถอยลงมาเร็ว หลอดถอยมาไอ้สัตว์โดนดอนแล้วถอยมาเรื่อย โอ้ยเหี้ยเล่นไม่ได้เลยวะ
ต่อยไหนไม่ตายเลยมันไหนมันโดนไหนมันอย่างเดียวไอ้เหี้ย
กูดีวอลเอากี่ตัววะแชมป์
สอง
บีหน่อยบีหน่อย
ถ้าจะชน